น้องข้าวหนึ่งสองสามน้องข้าวชอบอันไหนมากที่สุดชอบอันไหน
ชอบอันไหน ชอบอันไหนคะ
โอ้ชอบแบบปั่นเหรอ โอ้โห
น้องเค้กชอบอันไหนอะไรมีอันอื่น มีอันอื่นอ่ะ
เค้กชอบ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ เขยเทวดา แฟมิลี่ค่ะ วันนี้ค่ะอ้อมาพร้อมกับ story น้ำดื่มน้ำปั่นค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนมาทำเมนูชาไทยค่ะ เรียกว่าชาชาเย็นนะคะ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าชานมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการชงแบบลาเต้ชาไทย รวมไปถึงชาไทยปั่นด้วยนะคะ และสำหรับคุณแม่บ้านนะคะ ที่อยากจะเปิดร้านเล็กๆแบบของอ้อนนะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ เมนูน้ำปั่นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับการสร้างรายได้นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสูตร สิบหก ออนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนของน้ำชาเข้มข้นกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำชานะคะ เราต้องการน้ำชาเข้มข้นปริมาณ สอง ออนนะคะ แต่เราจะใช้ผงชานะคะ นี่ชาไทยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ถุงกรองแบบนี้นะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะทุกคน นี้นะคะ ใส่น้ำร้อนนะคะ สามออนนะคะ ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะคะ ต้องเทน้ำร้อนผ่านอย่างนี้นะคะ กรองเอาชานะคะ สุดท้ายเราจะได้น้ำชาเข้มข้น สาม ออนนะคะทุกคน เอ้ย สอง ออน พูดผิด อ่า ก็จะได้ทั้งหมด สอง ออนนะ นี่ จะได้น้ำชาเข้มข้น สอง ออนนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงในส่วนของชาไทยชานมนั่นเองนะคะ เริ่มที่นมข้นหวานนะคะ หนึ่งจุดห้า ออนค่ะ แก้วนะ แก้ว หนึ่งจุดห้า ออน ไหนเราจะให้ดูก่อน นี่นะคะทุกคน แก้ว หนึ่งจุดห้า ออนก็คือเต็มแก้วนี้นะคะ ถ้าชอบมากหวานมากก็ใส่สักสองออนได้นะคะ แต่ที่ร้านก็จะใส่ใส่ใช้สูตรแบบไม่หวานมากนะคะ หนึ่งจุดห้า ออนนะคะ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย นมข้นหวาน หนึ่งจุดห้า ออน แล้วก็เป็นนมข้นจืดนะคะ สองออนนะคะ สองออนก็คือเต็มแก้วนี้เลย ข้นจืดนะคะ สองออน แล้วก็เป็นนมเมจินะคะ เมจิอีกสองออนนะคะ แล้วก็เป็นชาไทยเข้มข้นนะคะ ที่เรากรองไว้นะคะ อีกสองออนนะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็คนค่ะ ตักน้ำแข็งค่ะ เต็มแก้วเลยนะคะ เป็นแก้ว สิบหก ออนนะคะ น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วเลยนะคะ สิบหก ออนนะคะ เต็มแก้วพอดีเลยนะคะ ก็ตกแต่งนิดนึงนะคะ แล้วก็แล้วแต่เราเนาะ สวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูชาไทยชานมของเราค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการชงแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือการชงแบบลาเต้นั่นเองนะคะ เป็นลาเต้ชาไทยนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ผงชาไทยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำร้อนสามออนนะคะ ทุกคน น้ำร้อนสามออน กรองแบบนี้นะคะ เพื่อให้ได้ชาเข้มข้น สอง ออนนะคะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาชงในในส่วนของตัวนมกันนะคะ เริ่มกันที่นมข้นหวานนะคะ หนึ่งจุดห้า ออนค่ะ ข้นจืด สอง ออนค่ะ แล้วก็นมเมจิ สอง ออนนะคะ คนในส่วนของนมให้เข้ากันก่อนนะคะ ตักน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ นี่นะคะ ตักน้ำแข็งเต็มแก้วเลยนะคะ ใส่ในส่วนของนมลงไปค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็ตามด้วยในส่วนของชาเข้มข้นนะคะ สองออนซ์ของเรานี่เองนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ ปิดฝาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นเมนูชาไทยที่ชงแบบเหมือนลาเต้นะคะทุกคน นี่สีสันน่ารับประทานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเขยเทวดา แฟมิลี่ ของเราด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีสูตรดีๆ อยากจะมาแบ่งปัน หรือว่ามีคำติชมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาชิมกันมาชิมกันเลยเด้ออ่ะเค้กเค้กมาชิมอ่ะเค้กมาชิมมาชิม
ยังไม่มีโกโก้มีชาไทยเป็นลาเต้
เค้กเค้กมาชิมเร็ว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 
แล้วก็มีแบบปั่น
อ่ะลูกค้าวี
แล้วก็มี
ไอ พีมาแล้วอ่ะ
ลองชิมอันไหนดีคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอันไหนมันจะอร่อย
เดี๋ยวโกโก้แม่ชงให้ใหม่ อันนี้ชิมดูก่อนเอาไหน
อ่ามา ชิมนี้อ่ะ
อันนี้ปั่น
อ่ะให้ชิมทีละอันอ่ะข้าวเดี๋ยวข้าวข้าวชิมชิมก่อนนะข้าวชิม อ่าหันหน้ามาหันหน้าดูกล้องหันหน้าดูกล้องอ่ะอ่ะชิมให้ชิมกันนึง
<laughs> เอาอันไหนคะ เอาอันนี้
อืมดูดครึ่งนึง
นมนมโอ
อืมอ่าแล้วก็ชิม้อันนี้อ่าชิมอันนี้
<laughs> คนนี้ชิมแล้ว
อ่าชิมอันนี้ด้วยอ่าชิมอันไหนอร่อย อืมแล้วก็ชิมอันนี้อ่าแล้วก็ชิมอันนี้
อ้าว อ่า ให้พี่ข้าวชิมหน่อย เย็น
อ่าน้องข้าวหนึ่งสองสามน้องข้าวชอบอันไหนมากที่สุดชอบอันไหนโอ้ชอบแบบปั่นเหรอโอ้โห
ชอบอันไหน ชอบอันไหนคะ น้องเค้กชอบอันไหน อันนี้มีอันอื่นมีอันอื่นอ่ะ
อ่ะเค้กเค้กชอบอันไหน
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยนี่ของเค้กก็มีแบบนม <laughs> วิคาชอบแบบปั่นไปแล้วแบบนมก็มีลูก <laughs>
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ